พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ วันนี้ก็จะมาแชร์นะครับ ก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นบ่อยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการแบ่งกรรมสิทธิ์รวมนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของนะครับทายาทเนี่ยได้กรรมสิทธิ์รวมจากทรัพย์มรดกนะฮะในที่ดินนะครับ หรืออะไรต่างๆก็ตามนะฮะที่มีข้อพิพาทเยอะมากนะครับ โอเคครับ ทีนี้เรามาคุยนะครับ ก็คือมาจากประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่งสามหกสี่นะครับ ก็คือว่าการแบ่งทรัพย์สินนะครับ พึงกระทำโดยแบ่งทรัพย์สินนั่นเอง ระหว่างเจ้าของกรรมสิทธิ์รวม หรือโดยขายทรัพย์สินแล้วเอาเงินที่ขายได้มาแบ่งกัน ถ้าเจ้าของรวมไม่ตกลงกันจะแบ่งทรัพย์สินอย่างไรไซ เมื่อเจ้าของรวมคนหนึ่งคนใดร้องขอ ศาลอาจสั่งให้เอาทรัพย์สินนั้นออกมาแบ่ง ถ้าส่วนที่แบ่งให้ไม่เท่ากันไซ จะสั่งให้ทดแทนกันเป็นเงินก็ได้ ถ้าการแบ่งเช่นว่านั้น ไม่อาจทำได้หรือจะเสียหายมากนักก็ดี ศาลจะสั่งให้ขายโดยประมูลราคากัน ระหว่างเจ้าของรวมหรือขายทอดตลาดก็ได้ ครับ ก็คือง่ายๆนะฮะ การนะครับที่มีทรัพย์สินนะฮะ อันเป็นกรรมสิทธิ์รวมอยู่นะฮะ ส่วนมากเนี่ยก็คือจะเป็นพวกของที่ดินนะฮะ หากว่านะครับเจ้าของรวมเนี่ยต้องการแบ่งปันทรัพย์สินนะฮะ อันเป็นกรรมสิทธิ์รวมแล้วนะครับ ก็จะต้องดำเนินการแบ่งปันนะครับ โดยเกิดจากความ ต้องการของเจ้าของกรรมสิทธิ์ครบทุกคนนะฮะ หากนะฮะไม่ได้เกิดจากความต้องการของเจ้าของกรรมสิทธิ์ครบทุกคนแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยจะทำยังไงนะครับ ในเมื่อเกิดบางคนเนี่ยมีความจำเป็นที่ต้องใช้เงินนะฮะ วิธีแก้นะครับ ทางแก้เนี่ยก็คือว่าโอเคเป็นการขายทรัพย์สินนะฮะ แล้วเอาเงินที่ขายเนี่ยมาแบ่งกันนะครับ แต่นะครับถ้าเกิดเจ้าของรวมเนี่ย ไม่ตกลงกันว่าจะแบ่งทรัพย์สินกันอย่างไรนะฮะ เจ้าของรวมนะฮะคนหนึ่งคนใดนะครับ ก็อาจจะร้องขอต่อศาลได้เลยนะครับ ก็คือขอให้ศาลเนี่ย แบ่งเอาทรัพย์สินนั้นออกมานะครับ หากส่วนที่แบ่งเนี่ยให้นะครับไม่เท่ากันเนี่ย ก็ขอให้ศาลเนี่ยก็สั่งให้ทดแทนนะครับ เป็นเงินก็ได้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ หากว่านะครับการแบ่งนั้นนะครับ ไม่อาจทำได้หรือเสียหายมากนักก็ดี เช่นนะฮะไอ้ตัวนั้นน่ะก็คือพูดง่ายว่าเหมือนกับเราเป็นเจ้าของช้างร่วมกันเนี่ยนะฮะ มันไม่สามารถแบ่งได้นะครับ ถ้าแบ่งไปมันก็ทำให้ช้างตาย มันเกิดความเสียหายนะฮะ ศาลก็สั่งนะครับ ทางออกนะฮะ ก็คือศาลก็สั่งให้ขายโดยการประมูลราคากัน ระหว่างเจ้าของรวมนะครับ หรือถ้าเกิดเจ้าของรวมเนี่ยเขา ไม่สามารถที่ตกลงได้อีกนะฮะศาลก็ขอให้ศาลสั่งเนี่ยก็คือขายทอดตลาดก็ได้นะครับนี่ก็เป็นทางแก้ง่ายๆนะครับ ครับผมเองก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ หากท่านเนี่ยไม่รับความ